สวัสดีค่ะ ตามที่โรงเรียนผดุงนารี ได้ดำเนินการรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2565 บัดนี้การรับสมัครได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ในนามโรงเรียนผดุงนารี ขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ที่นำบุตรหลานเข้าสมัครศึกษาต่อที่โรงเรียนผดุงนารี ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งขณะนี้ทางโรงเรียนได้ทำการปิดลิงก์การรับสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้สมัครทุกคนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ห้องสอบ และรายละเอียดต่างๆ ได้ใน www.phadungnaree.ac.th ผู้สมัครประเภทความสามารถพิเศษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คัดเลือกในวันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 ผู้สมัครประเภทความสามารถพิเศษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 คัดเลือกในวันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 ผู้สมัครระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกประเภท สอบคัดเลือกในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 ผู้สมัครระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกประเภท สอบคัดเลือกในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 การมอบตัวเป็นนักเรียนโรงเรียนผดุงนารี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน มอบตัวในวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน มอบตัวในวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 หากนักเรียนไม่มามอบตัวจะถือว่าสละสิทธิ์ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้ปกครองที่นำนักเรียนเข้ามาสมัครเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2565 ที่เคารพทุกท่าน โรงเรียนผดุงนารีขอนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ในการรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนผดุงนารีได้ดำเนินการในทุกขั้นตอนด้วยความโปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม ตรวจสอบได้ หากท่านพบว่ามีบุคคลแอบอ้างว่าจะสามารถให้การช่วยเหลือบุตรหลานของท่านเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนผดุงนารี หรือมีการเรียกรับเงิน ท่านสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ